สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ RichCoin วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ set up หน้าเครื่องเชิงพาณิชย์ LG นะคะ เมื่อดูคลิปนี้จบนะคะ จะสามารถ set up หน้าเครื่องและดูคู่มือเป็นค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาเราจะ set up อะไรเราต้องเข้าที่โหมด SVC ก่อน เพื่อเข้าโหมด SVC นะคะ ให้กดปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 3 พร้อมกันค้างไว้ค่ะ แล้วหน้าจอจะกระพริบ เมื่อหน้าจอกระพริบแล้วนะคะ การกดปุ่มที่ 2 คือการกดเพิ่มค่ะ หรือว่าการกดไปข้างหน้า แต่หากกดปุ่มที่3อ่ะก็คือการกดลดลง หรือว่าย้อนไปข้างหลัง การเข้าโหมด SVC เนี่ยจะต้องเข้าโค้ด 3 ค่ะ ให้กดปุ่มที่ 2 จนเป็นเลข 3 แล้วกด Start หน้าจอจะขึ้น L9C1 เวลาอ่านคู่มือเนี่ยจะต้องอ่านจากบนลงล่างนะคะ แล้วก็ซ้ายไปขวา ณ ตอนเนี้ยเราก็จะอยู่ที่บรรทัดแรกขวามือคือ L9C1 แล้ว จากนั้นกดปุ่มที่ 1 เจอ LESE กดปุ่มที่ 2 เจอ Setup กดปุ่ม Start เราจะเจอ R9PR ค่ะ ทำตามคู่มือไปเรื่อยๆเลย กดปุ่มที่ 2 หรือปุ่มที่ 3 ให้เจอ TYPE นะ แล้วกดปุ่ม Start ค่ะ เราจะเจอโหมด PD TD ไปกันต่อค่ะ กดปุ่มที่ 2 หรือปุ่มที่ 3 ให้เจอ LOC1 จากนั้นกดปุ่ม Start ค่ะ อันเนี้ยคือการตั้งค่าเงินแล้วค่ะ โดยปกติแล้วค่ะ ถ้าจะให้ขึ้นตามจำนวนเงิน เช่น 40 50 60อ่ะ เราจะตั้งค่าที่เลข 3 หรือว่าประเทศจีน กดปุ่มที่ 2 ให้ขึ้นเลข 3 จากนั้นกด Start ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับการตั้งค่าสกุลเงิน หลังจากกด Start แล้วเนี่ย หน้าจอจะวิ่งกลับมาที่หน้า Standby หรือหน้า Push ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นโหมดการตั้งราคาค่ะ ซักน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนกี่บาท โดยโหมดที่ใช้ในการตั้งราคาคือโหมด R9PR ค่ะ อย่างแรกก็ต้องเข้าโหมด SVC ก่อนค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยเริ่มจากกดปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 3 พร้อมกันค้างไว้ จนหน้าจอกระพริบ กดปุ่มที่ 2 ให้ขึ้นเลข 3 แล้วกด Start จะขึ้น L9C1 กดปุ่มที่ 1 ขึ้น Test กดปุ่มที่ 2 Set up แล้วกด Start อันนี้จะเข้ามา R9PR แล้วค่ะ กดปุ่ม Start อีกครั้งหน้าจอจะขึ้น All ค่ะ ลงมาทำความเข้าใจกับตัว coding ก่อนค่ะ ถ้าเราเซตค่าเงินที่ all อ่ะ เช่น 40 บาท นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิร้อนอุ่นเย็นก็จะเป็น 40 บาทหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เราต้องไปตั้งค่าราคาที่คอสแต่ละคอสค่ะ ซึ่งคอส1หมายถึงน้ำร้อน คอส2น้ำอุ่น คอส3น้ำเย็น คอส4ถนอมผ้า ตามหมายเหตุที่แจ้งในคู่มือเลยค่ะ กลับมาที่หน้าเครื่องค่ะ กด start ไม่ต้องตั้งค่าอะไร กด start อีกครั้งเพื่อไปคอส1ค่ะ เมื่อเรามาถึงโหมดคอส1นะคะ อันเนี้ยคือโหมดน้ำร้อน ให้เรากด start อีกหนึ่งครั้งเพื่อตั้งราคาค่ะ สมมติว่าเราจะตั้งน้ำร้อนที่ 60 บาท ก็ให้กดปุ่มที่ 2 จนเป็นเลข 60 ค่ะ เสร็จแล้วกด start ตัวเครื่องค่ะ ก็จะวิ่งไปที่คอส2หรือก็คือน้ำอุ่น กด start อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตั้งราคาน้ำอุ่นค่ะ เช่น 50 บาท ก็กดปุ่มที่ 2 ให้ถึงเลข 50 หลังจากนั้นค่ะ กด start เพื่อไปตั้งค่าคอส3หรือก็คือราคาน้ำเย็น กดปุ่มที่ 2 ให้ถึงราคาที่ต้องการค่ะ ตั้งค่าน้ำเย็นเสร็จแล้วกด Start ไปต่อที่คอร์ส4แบบถนอมผ้าค่ะ ปกติก็จะตั้งราคาเท่าน้ำเย็นนั่นแหละ เมื่อเสร็จแล้วค่ะให้กดปุ่ม Start ส่วนคอร์ส5ปกติเราไม่ได้ใช้หรอกค่ะ ให้กดปุ่มที่ 1 รัวๆ กลับไปที่หน้า Standby เลยค่ะ แล้วก็ลองกดปุ่มน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นเช็คดูค่ะว่าเราตั้งราคาถูกต้องหรือเปล่า ตั้งค่าเงินแล้ว ตั้งราคาแล้ว ต่อไปจะเป็นการตั้งมูลค่าของเหรียญค่ะ เข้าโหมด SVC ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กดปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 3 พร้อมกันค้างไว้ กดปุ่มที่ 2 ให้ขึ้นเลข 3 แล้วกด Start ต่อเลยค่ะ กดปุ่มที่ 1 เจอ Test กดปุ่มที่ 2 เจอ Setup แล้วกด Start เจอ R9PR จากนั้นกดปุ่มที่ 2 ไปเรื่อยๆ จนเจอ COI อ่ะ ถ้าเลยก็กดปุ่มที่ 3 ค่ะ เพื่อ back กลับ แล้วกด Start แล้วกดปุ่มที่ 2 จนเป็นเลข 10 ค่ะ อันเนี้ยหมายความว่าเหรียญ 1 เหรียญแปลว่า 10 บาท เสร็จแล้วกด Start ค่ะ ตั้งค่าเหรียญเสร็จแล้วกดปุ่มที่ 1 รัวๆ กลับไปที่หน้า Standby เลยค่ะ โหมดสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันก่อนนะทุกคน โหมดนี้ค่ะคือการเพิ่มการตั้งราคาซักพิเศษ เริ่มกันที่โหมด SVC เหมือนเดิมค่ะ ปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 3 พร้อมกัน กดปุ่มที่ 2 จนขึ้นเลข 3 แล้วกด Start กดปุ่มที่ 1 ครั้งหนึ่ง ปุ่มที่ 2 ครั้งหนึ่ง แล้วกด Start กดปุ่มที่ 2 หรือปุ่มที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนเจอ SCPR แล้วกด Start โหมดเพิ่มการซักพิเศษอะค่ะ โดยปกติแล้วเขาก็จะเพิ่มไป 10 บาท ก็กดเลข 2 จนขึ้นเลข 10 หรือว่าเป็นจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการจะตั้ง แล้วกด Start เสร็จแล้วกดปุ่มที่ 1 รัวๆ ค่ะ กลับไปที่หน้า Standby หรือก็คือหน้า Push นั่นแหละ แล้วลองเช็คดูค่ะ เมื่อเรากดโหมดที่ต้องการจะซักอะแล้วกดเพิ่มการซักพิเศษอะมันเพิ่มมา 10 บาทหรือเปล่า ลองกดเพิ่มกดลดดู มูลค่าเงินก็จะต่างกันไป 10 บาท อ่ะ แถมให้ การตั้งค่าการพ่นหัวสเปรย์คู่ โดยปกติแล้วอะค่ะ เราจะเปิดเอาไว้ มันคือการวนน้ำเก่ามาฉีดซ้ำค่ะ ไปไวๆเลยค่ะ ป้อนโหมด SVC ปุ่มที่ 1 กับปุ่มที่ 3 พร้อมกันค้างไว้ ปุ่มที่ 2 ให้ขึ้นเลข 3 แล้วกด Start กดปุ่มที่ 1 ครั้งหนึ่ง ปุ่มที่ 2 ครั้งหนึ่ง แล้วกด Start จากนั้นให้กดปุ่มที่ 2 หรือปุ่มที่ 3 ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าหน้าจอจะแสดงผล FEA 1 แล้วกด Start หน้าจอจะขึ้น SPDE จากนั้นกดปุ่มที่ 2 หรือปุ่มที่ 3 ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนเจอ TE 1 N กด Start จะขึ้น DISB กดปุ่มที่ 2 ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนเจอ ENAB แล้วกด Start เอาง่ายๆเลยค่ะ DISB อ่ะคือ Disable ENAB อ่ะคือ Enable คือการปิดหรือเปิดโหมดนี้นั่นเอง เสร็จจริงๆแล้วค่ะ กดปุ่มที่ 1 รัวๆ กลับไปหน้า Standby เลย หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามหรือติดตามผลงานนะคะ สามารถติดต่อหรือติดตามทางช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ